สวัสดีครับ ผมช่อง Kabtan Channel วันนี้จะมากินข้าว
ข้าวอะไรคะ
ข้าวเหนียว
กินกับเมนูอะไร
ไก่ย่าง เห็ดเข็มทอง
ไก่ทอด
ไก่ทอด
เห็ดเข็ม
เห็ดเข็มทอง
ไข่ต้ม
ไข่ต้ม
ส้มตำ
ส้มตำ น้ำจิ้ม
กินกันเลยค่ะเพื่อนๆ
กันเลยค่ะเพื่อนๆ โอ้ย ร้อนอ่ะ
กินเลย กินเลยลูก กินเลย กินให้เพื่อนๆ ดูก่อน
เปิดพัดลมร้อนเหรอ
กินให้เพื่อนๆ ดูก่อนเร็ว กินข้าวให้เพื่อนๆ ดู ว่าวันนี้แม่น้องกัปตันกินข้าวอะไรคะ ข้าวเหนียวหรืออะไร
ข้าวเหนียว
ใช้มือจับก็ได้ลูก ข้าวเหนียวอ่ะ เออ อ่ะ จะกินเมนูอะไรก่อน ไก่ไหม ไก่ย่าง อ้าว ไก่ทอด นี่นะคะ วันนี้มีไก่ทอด เห็ดเข็มทองทอด ไข่ต้ม ส้มตำ กินกับข้าวเหนียวนะเพื่อนๆ เป็นเมนูที่เข้ากันกับข้าวเหนียวมากๆ น้องกัปตันก็กำลังปั้นข้าวเหนียว พอแล้ว พอแล้วลูก อ้าว จากนั้นเอาอะไร หยิบอะไร
หยิบไก่ย่าง
ไก่ทอด
ใช่ หยิบไก่ย่าง หยิบไก่ทอด
อ่ะ มองกล้องเลยให้เพื่อนๆ ดูก่อน อร่อยไหม
อร่อย
ใครเป็นคนทำวันนี้
ยาย
เออ กินข้าวเหนียวนะคะเพื่อนๆ วันนี้ นึ่งข้าวเหนียวร้อน
ร้อน
ๆ ข้าวเหนียวร้อนๆ เลยเพื่อน
ร้อนๆ เพื่อน
ๆ นี่ กระติบใหญ่ๆ นี่นะคะ ร้อนๆ นิ่มๆ เลยเพื่อนๆ นี่
ให้ระวังหมวกระวังขานะเนี่ย
อ้าว ก่อนจะจบคลิปก็ให้ดูเมนูนะเพื่อนๆ อ้าว น้องกัปตัน บอกเพื่อนๆ ก่อนเร็ว
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และซับสไครบ์ช่อง Channel
พูดดังๆ ลูก พูดดังๆ
ตัน Channel
กดติดตามเยอะๆ นะครับ
กดติดตามเยอะๆ นะครับ นี่ขอตัวไปก่อน บ๊ายบาย บายครับ